สวัสดีครับผม มื้อนี้พบกับผมนะครับ Aopracha นะครับ มื้อนี้เฮามาติดตามนะครับ หมอแคนรุ่นใหม่นะครับผม กำลังมีชื่อเสียงนะครับผม ในเรื่องของลายลำลายแคนนะครับผม อ่ะ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ว่าจะเป็นไผนะครับผม ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้พบพ้อครับ เฮาได้ติดตามนะครับผม หมอแคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กำลังโด่งดังนะครับผม ในสายหมอลำกลอนนะครับผม
ลำกลอนประยุกต์
ครับ ชื่อว่าหยังครับผม แนะนำตัวเลยครับ
หมอแคนโจน้อยซอยจุ๊ครับ ที่เก่าที่เดิม
เริ่มต้นจากจุดใดครับผม จั่งได้มาเป่าแคนครับผม
เป่าแคนก็ปกติ
แต่เป่ามาแต่น้อยเลยป่ะครับ
ก็ได้เป่ามาแต่น้อยแหละครับ ปกติก็พ่อกับแม่เพิ่นก็เป็นหมอลำอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ เป็นหมอลำอยู่แล้ว บัดนี้เพิ่นก็มีแคนของเพิ่น
พ่อกับแม่เป็นหมอลำทั้งสอง
เป็นหมอลำทั้งสองคน บัดนี้ผมก็
ก็เลยมัก
ไปเป่าเล่น ทีแรกเป่าเล่น
ตอนไหนครับ เป่าเล่น เริ่มต้นเลยครับ ตั้งแต่แรกเลย
9 ปีอะ
9 ปีอยู่ ป.ใด ป.3
ป.3
ป.3 ป.4
เริ่มไปบายเล่นแล้ว
โอ้
เริ่มไปบายเล่น เริ่มไป
ผู้ใดเป็นคนหัดให้ครับ
แรกๆ นี่ก็ดูไอ้ไตจับ ลองจับเป่าเล่นซื่อๆ
เป่า
บ่เป็นเพลง บ่เป็นหยัง บ่เป็นลาย นี่เริ่มแรกอีหลีนี่แม่นเป็นคนนี้เพิ่น ตะกี้เพิ่น
ตะกี้ก็เป็นพระบ่ครับ
ตะกี้เพิ่นเป็นหมอแคน
โอ้
ฝึกอยู่ปีกว่า 1 ปีกับอีกประมาณ 5 เดือนนี่แหละ 5-6 เดือนนี่แหละ
ช่วงนั้นก็ประมาณอายุ 10
อายุประมาณ 11 13 แล้ว
โอ้ 13 แล้วบ่
13 แล้ว
โอ้ แสดงว่าจาก 9 นี่ฝึกอยู่หลายปีอยู่
หลายปี แต่ว่า
2 ปีอยู่
สิมาจริงจังนี่บ่แม่นตอน 9 ปีเด้ 9 ปีเริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นแคนแล้ว เริ่มสิอยากจับแล้ว
จังหวัดใดครับผม เป็นคน
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เนาะ
นาโพ
อำเภอนาโพ
นาโพ
บ้านหยังครับ
บ้านดอนกอก ตำบลดอนกอก
บ้านดอนกอก
บ้านตำบล
อ๋อ เป็นบ้านตำบล
บ้านตำบลเลย ประถมอยู่เป็นโรงเรียนนำบ้าน
อ๋อ ประถมบ่ทันได้เรียนดนตรี
บ่ บ่ทันมี
อ๋อ แต่ว่าหัดเป่าอยู่
เริ่มเล่นซื่อๆ หัดเล่นซื่อๆ
ครับผม
มานี่มาจริงจังตอนมัธยม ม.2 เริ่มออกงานแล้ว
ครับ
มาเป็นแคนอีกผู้ที่สองหัดให้อยู่ เพิ่นอยู่อำเภอเมืองพล อาจารย์เขาลูกทุ่งตอน ม.2
อ๋อ ตอน ม.2 นี่คือ
เขาวงลูกทุ่งแล้ว วงลูกทุ่งแล้ว
เออ โรงเรียนอิหยังครับ
นาโพพิทยาคม
นาโพวิทยาคม
โรงเรียนอำเภอ จบมโรงเรียนนั่นเลย
โอ้ จบอยู่นั่นเลยเนาะครับ
อยู่นั่นเลย
แล้วก็จบปกตินี่เนาะ บ่ได้มีวีรกรรมอิหยังเนาะ
บ่ บ่ บ่มี บ่มี
โอ้ เป็นเด็กดีอยู่
เด็กดี เด็กดี จบกะ 3 กว่าอยู่
เกรดเฉลี่ย
เกรดเฉลี่ยอยู่ เออ กะ 3 กว่าอยู่
3 กว่าอยู่ แสดงว่าเป็นคนตั้งใจเรียนอยู่นะครับเนาะ
กับหมู่ซอยล่ะ
หมู่ซอย เอาไก่น้อยแลกออก
ไก่น้อยแลกออก
ไก่น้อยอย่าว่าง
หมู่ซอยอยู่
เออ
มานี่ ม.2 นี่เริ่ม
อันนี้คือ ม.2 นี่
ออกงานแล้ว
เรียนลงลูกทุ่งนี่คือเล่นเครื่องอิหยัง
เป่าแซก
โอ้ เป่าแซก
อัลโต้
ก็คือความสามารถที่แรกคือเป่าแคน
เป่าแคน
บัดนี้ ม.2 มาฮอด ม.2 คือเป่าแซก
เป่าแซก
เออ
เพราะว่าเขาวงลูกทุ่ง
เขาวงลูกทุ่งเขาให้เป่าแซกกันบ่
เป่าแซก เขาวงลูกทุ่งวงโย
เครื่องดนตรีที่เล่นในชีวิตนี่คือมีอย่างที่เล่นได้ถนัด
แรกๆ ก็สิมีแค่พื้นบ้านเกือบซุเครื่องอะ
โอ้ ครับผม
พิณ แคน ซอ โหวด
พิณ แคน ซอ โหวดได้หมด
กลองหางกลองเหิงได้เบิด
แต่ถนัดสุดมันแคนกับแซก
แคน แซก พิณหมู่นี่แหละ
โอ้ พิณก็ถนัดเนาะ ว่าที่นี่จบ ม.6 ปุ๊บ เฮาไปต่อสายใดครับบัดนี้
จบ ม.6 แล้วไปสอบ สอบอยู่ขอนแก่นนี่ ศิลปกรรม
อ๋อ ศิลปกรรม
บุรีรัมย์ สอบหลายหม่องอยู่เด้
ครับ
เพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่ว่าแล่นสอบเลย โรงเรียนมันหยุดนำก็
คือเฮาก็ช่วงสอบแม่นบ่
แม่นครับ แล่นสอบ บ่ โรงเรียนนั้นคันสมมุติว่าเด็กน้อยสิไปเรียนไสต่อนี่ เขาสิหยุดให้เลย ซุมที่หาสอบ หยุดให้ ม.6 สอบ
คือไปหาสอบมาต่อไป
สอบ
สอบหลายหม่อง
สอบอยู่
ติดหม่องใดแน่
สามสี่ ม. สอบอยู่ราชภัฏสารคาม ราชภัฏสารคามนี่สอบครูดนตรี ครุศาสตร์
ติดบ่
ติด
เรียน
เรียนนั่นล่ะ
แต่ก็เรียนนั่นเลย
แต่ว่าเลือกเรียนนั่นว่างานเด้
อ๋อ คือสอบหลายหม่อง ติดหลายหม่องอยู่ แต่เลือกเรียนหม่อง
เออ เลือกเรียน เพราะว่ากะว่าเรียนไปพร้อม เฮ็ดงานไปพร้อม
โอ้เฮ็ดงานอิหยังบัดนี้
มัน ก็เป่าแคนนี่แหละ นำหมอลำนี่แหละ
ไปนำหมอลำมา
ไปนำหมอลำมา
คือปีหนึ่งเริ่มไปนำหมอลำเลยเห็นบ่
บ่แม่น ไปนำหมอลำตอนอยู่ ม.2 ม.3 แล้ว เริ่มออกงานแต่พุ้นแล้ว
ก็คือ
ตอนผมเป่าแคนเป็นนี่ พ่อกับแม่เซาลำแล้ว
โอ้ เพิ่นเซาลำแล้วแต่ไปนำผู้อื่น
แม่น นำผู้อื่น
โอ้
กะตอน ม.5 มีรถเก๋งขับอ่ะ เออ ก็รวยที่สุดอ่ะ
โอ้ รถเจ้าของบ่ รถเจ้าของบ่
รถเจ้าของแหละ
โอ้ รถเจ้าของ รถเจ้าของ
เริ่มเป็นรายการ เริ่มเป็นรายการขี้คุยเลย
ค่าตัวตอน 700
700 แรกๆ อีหลี 700
จำได้ว่าปีเลย ประมาณ
ม.3 อ่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
25 ปีครับ
อายุ 25 ปี
25 ปี พอเกิด พ.ศ. 43
โอ้ บัดนี้ขึ้นปี 2 ก็ ปี 1 ปี 2 ก็เริ่มไปนำหมอลำคือเก่า
ไปคือเก่า ไปมาตั้งแต่เริ่มออกงานหนักนี่ตอน <laughs> เขียดดัก ดัก ดัก
เออ ครับ
ขัด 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 หมอลำก่อนกะ
หมอลำทางไหน
หมอลำทางบุรีรัมย์ หมอลำเพ็ญศรี เสียงเสน่ห์
อ๋อ แม่เพ็ญศรี
หมอลำพ่ออมหอมหวน
ครับ
แม่สุวรรณปะโคม
หลายๆ คน
หมอลำสุวรรณบัวนาค หมอลำสายทองจรวดบก หมอลำสนั่นลมบน หมอลำสมส่วนเสียงทอง
จำได้บ่ครับ
เพราะว่าหม่องผม บ้านผมอยู่นี่มันอยู่เขตหมอลำเด้นาโพมันติดนี่แหม
ครับ
มันติดนาเชือกแหม
โอ้ มี
เออ ปลาคอใหญ่
เรียนไปนำ
เรียนไปนำ เป่าไปนำ
เป่าแคนไปนำ ไปนำหมอลำคือเก่า
แม่น
บัดนี้เรียนเอกอิหยังครับที่เรียน
เรียนนี่เรียนสากล มันเป็นครูดนตรีครุศาสตร์
โอ้ เอกครุศาสตร์